おはようございます。
เอาล่ะสวัสดี FC คุณทุกท่านผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทสังโกคุกันนะครับในคลิปนี้ก็ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Dynasty Warriors ภาคที่ 3 Extreme Legend ผมมาหรือว่าใครที่เล่นบนภาค 3 ปกติก็ทำตามได้เนอะก็ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปปลดล็อกอาวุธขั้นที่ 4 ของตัวละครที่มีชื่อว่าไทสูจูนะผมเล่นในด่านนี้นะผมอ่ะแล้วก็เล่นเป็นฝั่งอะไรจำไม่ได้ <laughs> นะแล้วก็นี่ผมเลือกไทสูจูภารกิจก็คือสังหารพวกแม่ทัพหลักแล้วก็แม่ทัพรองให้หมดนะผมอ่ะโดยที่เราสังหารทุกคนเนี่ยยกเว้น Sun Ce นะคนก็คือสังหารแม่ทัพทุกคนแหละรวมทั้งแม่ทัพหลักแม่ทัพรองด้วยยกเว้น Sun Ce ผมที่เราไม่ต้องสังหารเนอะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีนะใช่ไหม ใช่ปะ ใช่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 มีหนึ่งมีหนึ่ง เอ้าเสียวเกี้ยว ไอ้จูดี้ก็เป็นตัวค่อนข้างถึกนะ ตัวถึก เน้นเกราะเน้นเกราะ โอ้โดนแล้ว ไม่เห็นเจ็บเลย <laughs> ไม่เห็นจะเจ็บตรงไหนเลยขอเดาว่าอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมใช่จริงด้วยอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้เห็นมันกิ้งไปอยู่ เซนส์มันทำงานครับนอนๆ เคลียร์ตรงนี้ก่อน มาอีกมาอีกมาอีกโอเค โอ้มาอีกสองเลยสวย ไม่ต้องวิ่ง มาเด้ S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  อีกสักรอบไปคอมโบนะคือใช้ท่าที่5คอมโบใช้ท่าที่5แล้วก็มุโซ บล็อกเฮียเรียกนะล่ะ บล็อกว่ะ งัดขึ้นฟ้าตบลงมา อีกตัวนึงอยู่ไหน โอ้ กูตีมั่วแล้วเนี่ย ตีมั่วแล้วช่างหัวแม่งมุโซไป ไอเวน ปะปักปักปรอกเรียบร้อยครับผม โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ขนาดแบบด่าไม่กี่ถงมึงยังตีกูแบบสตันได้เหรอวะ พระเจ้าใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วขอจ้วงทีนึงขอจ้วงทีนึง จ้วงเรียบร้อยกระแทกหน้าไปเลย แตกครับแตกแตกแป๊บนึงหาเลือดไป แล้วก็เดี๋ยวเอาม้าจิวยี่ด้วย เฮ้ยม้าหาย <laughs> อะไรเงาเลือดก็ได้วะวิ่งก็ได้ อะไรวะ ม้าจิวยี่หาย สุดท้ายกูต้องวิ่งเหมือนเดิม ชิลจัดบอกเลยชิลจัดตอนเนี้ยชิลชิลชิลมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ตบ 1 2 3 4งัด ตบง่ายๆบอกเลยง่ายๆโคตร easy ไม่เรียบร้อยเคลียร์ เอาเหลืออีกหนึ่ง ไอ้เฮียทุบไปโดนปาก กระจายไปไปไปข้างหน้า เฮ้ยสุเซ็ก ไม่นะ ไม่จริง ไปก่อน อ้าวไตเกี้ยว ไตเกี้ยวไปแล้ว บล็อกสิแกบล็อกสิเอ้ย โดนลุมสองว่ะ ให้ตายดิ ไปคำนี้อ่ะ โบะโบะ ชิปหายวิกายมาด้วยโดนลุมสามว่ะ ไม่เท่าไหร่ประเด็นคือมันมีซุนเซ็กด้วย เอ้ย โอ้ โอ้ เริ่มไม่หมูแล้ว เริ่มยากแล้ว เริ่มแล้วเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วโล่โล่ไม่ใช่เกาะ โอเค โดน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 ปัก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  เฉยเฉยเฉยเริ่มยากแล้ว เสียเกี้ยวไปไหน เฮ้ย 1 2จึก ไหนวะดูกายนู่น กาย ชิกจะตีไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เกินไปไหมนอนเกินไปไหม เกินไปหรือเปล่า โบโบโบเรียบร้อยอุ้ยไก่แตก ไปไปไปเหลือหนึ่ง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  เหลืออีกหนึ่งเหลือหนึ่งตัวก็ได้อาวุธละ มันจะอยู่ข้างในนี้ นี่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 เลยนี่เลยนี่เลย มา เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเหี้ยยังไม่สังหารตัวเหี้ยนี่เลยมาได้ไงอ่ะดูก็ได้อยู่ตรงไหน นู่น นู่นอยู่นู่น <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยบั๊กก็ไอ้สัตว์เกมกากเหี้ย จริงๆเราต้องสังหารที่พวกแม่ทัพพวกนี้ไอ้พวก unit แม่ทัพรอให้หมดเลยทุกคน อยู่ดีขึ้นเฉย เหลือจะเชื่อ เออไปเก็บก็ไปเก็บนี่เลยครับอาวุธของเรา ฟาดเก็บมาครับผม เฮ้ยมา เลือกอ้าวกดพร้อมกันเหรอโอเคดันกูจะชนะไหมไม่ชนะไอเวน ไม่โอ้เลือดแดงแล้วไม่นะไม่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 จริง ปัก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 เรียบร้อยโอเคมันเหลือครึ่งหลอด แล้วยังไงมาดิ มาเอ้ยเหี้ยไม่โดนชิบหายแล้ว ระยะมันมึงสั้นจัง แค่นี้ก็ไม่โดน เอ้ย ไหนวะ เฮ้ย พุ่งไปเหี้ยไม่โดนแล้วมา เล่นทีเผลอหรอเล่นทีเผลอหรอเล่นทีเผลอหรอไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
ここまでか。
เรียบร้อยครับสุดเซ็กเราแตกไปแล้ว
それもいいか。
การจะเล่นทีเผลอด้วย ตัวอื่นมันก็สู้ง่ายแต่เป็นซูเซ็กอะซูเซ็กเป็นแม่ทัพใหญ่ไง เลยสู้ยากนิดนึง โอเคคนไปครับผมไปดูหน้าตาอาวุธของเรากันดีกว่านะ นี่นะผมมาอาวุธขั้นที่4ของ Taishi Ci นะผมมาก็เป็นอาวุธธาตุสายฟ้าเนะ ก็วิธีเก็บก็จะประมาณนี้นะผมมาสำหรับคลิปนี้ก็ นักสายคู่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมถ้าชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับ ช่องเราด้วยนะครับผมนะ คนที่เข้ามาดูใหม่เข้ามากดติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะผมมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย